สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์นะครับจากคณะวิศวะจุฬานะครับ วันนี้ผมมาทำการเฉลย PAT สาม เมษายน ห้าเจ็ด นะครับ ข้อที่ ยี่สิบหก นะครับ โจทย์บอกนะครับว่าถังน้ำดังรูปเนี่ยขนาดเปิดก๊อกเนี่ยก็จะมีการลดลงของตัวน้ำเนี่ยด้วยอัตราเร็วกี่เซนติเมตรต่อวิ ก็โจทย์แนวนี้มันเป็นแนวที่แบบแนวที่แปลกนะครับ เพราะว่าเวลาโจทย์ม.ปลายที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยเราจะเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวของน้ำเนี่ยมันมีความเร็วที่ลดลงเนี่ยน้อยมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับตัวของสมการเวลาใช้เนี่ยก็จะเป็นสมการน้ำเนี่ยมีพื้นที่ที่กว้างมากๆ ก็ทำให้ตัวของตัวอัตราการไหลลดเนี่ยน้อยนะครับ แต่ข้อนี้เขาถามนะครับว่ามันลดลงด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่นะครับโอเค โดยที่ทรงกระบอก สี่สิบ เซนนะครับ ปลายก๊อกมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ เซนนะครับโอเค ข้อนี้นะครับเราต้องกำหนดจุดก่อนนะครับ จุดสองจุดนะครับ จุดหนึ่งผมให้เป็นจุดนี้นะครับ จุดที่ปลายน้ำนะครับ แล้วก็จุดสองก็คือปลายก๊อกนะครับ สมการที่เราจะเซตได้สองสมการหลักเรื่องนี้มีอยู่สองสมการนะครับหนึ่งก็คือสมการอัตราการไหลนะครับ Q ที่ไหลเข้าต้องเท่ากับ Q ที่ไหลออกครับ สมการที่สองก็คือสมการพลังงานนะครับ พลังงานที่จุดที่หนึ่งต้องเท่ากับพลังงานที่จุดที่สองนะครับโอเค มาดูสมการแรกกันก่อนนะครับ Q เข้าเท่ากับ Q ออกนะครับ ซึ่ง Q เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ เอ วี นะครับ K เอ วี ก็เท่ากับ เอ วี นะครับ เอ วี วี หนึ่ง เอ สอง วี สอง โอเค อันแรกเนี่ย A ก็คือ pi d กำลังสองส่วนสี่นะครับ วี หนึ่ง เท่ากับ pi อ่ะอันนี้ก็สี่เซนนะครับ pi สี่กำลังสองโอ้วันนี้ Apple Pencil ผมเป็นอะไรไม่รู้นะครับ pi ส่วนสี่คูณ วี สอง นะครับทำการตัดนะครับ ตัดตัวของตัวที่เหมือนกันนะครับ พายตัดพายนะครับสี่ตัดสี่นะครับ ก็จะได้ออกมานะครับ เป็นตัวของ วี สอง นะครับ ก็จะเท่ากับตัวของ หนึ่งร้อย วี หนึ่ง นะครับ คือสมการแรกของเรานะครับ ต่อมาคือสมการที่สอง สมการพลังงานนะครับ ก็จะเป็นสมการพลังงานก็จะเริ่มจากตัวของ พี หนึ่ง นะครับ บวกกับหนึ่งส่วนสอง โร วี หนึ่ง กำลังสอง บวกโร G เอช หนึ่ง นะครับ เท่ากับตัวของ พี สอง นะครับ Apple Pencil ผมแข็งนะครับ ก็บวกกับหนึ่งส่วนสอง โร วี สอง กำลังสอง บวกโร G เอช สอง ซึ่งไอตัว เอช สอง เนี่ยผมให้ reference มันอยู่ตรงตรงปลายนะครับ มันจะได้ไม่ต้องคิด เอช สอง นะครับ ตัวนี้ก็ตัดทิ้งนะครับ ตัวนี้ตัดทิ้ง ส่วนจุดที่หนึ่งเนี่ยมันเปิดสู่บรรยากาศนะ พี เอ จุดที่สองก็เปิดสู่บรรยากาศนะ มันก็ตัดกันนะครับ โอเค ทีนี้ก็แค่เหลือแค่แทนค่านะครับ ซึ่งความหนาแน่นของน้ำเนี่ยก็คือตัวของ หนึ่งพัน นะครับ ก็จะเป็น อ่า อันนี้ผมคูณสองก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นโร v หนึ่งกำลังสองบวกกับสอง rho g h หนึ่งโอเค ซึ่ง h หนึ่งมันก็คือ ห้าสิบ เซนนะครับ โอเค อ่า ห้าสิบ เซน หน่วยน่าจะหน่วยเป็นหน่วยเซนนะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบ เซน ซึ่งผมขอเปลี่ยนเป็น เอส ไอ ก่อนนะครับ ก็จะเป็น โอ้ นี่ Apple Pencil ผมแฮงนะครับ ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ เท่ากับตัวของ อันนี้ผมคูณสองนะครับ ก็จะเป็น rho v สองกำลังสองนะครับ ทีนี้เนี่ยเราสังเกตเห็นนะครับว่ามันมีความหนาแน่นทั้งสามตัวก็ตัดทิ้งนะครับ ตัดความหนาแน่นทิ้งนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็แก้สมการนะครับ v สองเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย v หนึ่งนะครับ หนึ่ง v สองบวกกับสองคูณสิบคูณ ศูนย์จุดห้า นี่ผมคูณเลยก็จะเป็นตัวของห้านะครับ เท่ากับตัวของอืม v สองครับก็คือ หนึ่งร้อย v หนึ่งทั้งหมดกำลังสองนะครับ ก็จะเป็น v หนึ่งกำลังสองอ่าบวกสิบนะครับ เท่ากับ สิบกำลังสี่ v สองกำลังสองนะครับ ทีนี้ผมขอกดกดเอ้ย v หนึ่งนะครับ ผมขอกดเครื่องนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ เพราะว่าเวลาที่ผมสอนเนี่ยมีจำกัดนะ ผมไม่ได้แบบเปิด full course นะ ผมก็อาจจะกดเครื่องคิดเลขนะ ผมแค่เฉลยแนวทางในการทำนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเครื่องให้ดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าแก้ตรงๆเนี่ยก็แก้ไม่ยากนะครับ ก็เอาทำอย่างนี้ก็ได้ อ่า ก็จะเป็น สิบกำลังสี่ v หนึ่งกำลังสองลบ v หนึ่งกำลังสองเท่ากับสิบก็จะเป็นตัวของ สิบกำลังสี่ลบหนึ่งนะครับ คูณกับ v หนึ่งกำลังสองเท่ากับสิบโอเคเดี๋ยวผมกดขอกดเครื่องคิดเลขนะครับ สิบกำลังสี่นะครับลบหนึ่งข้อนี้เนี่ยมันไม่ได้ยาก concept นะครับ มันยากที่การคิดเลขนะครับ เท่ากับสิบก็จะได้ออกมานะว่า v หนึ่งของเราเนี่ยก็คือตัวของ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งหก แป๊บหนึ่ง Apple Pencil ผมมันไม่ไปเลยหกเมตรต่อวินะครับ เมตรต่อวิ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเซนเนี่ยก็แค่คูณร้อยนะครับ ก็ขยับจุดมาสองจุด โอ้ มันไม่ไหวอ่ะ เอาหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง ก็จะเป็น สามจุดหนึ่งหก เซนติเมตรต่อวินะครับ ก็ก็ตอบ choice ข้อที่สามนะครับ ข้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ตอบ choice ข้อที่สาม ก็ถ้าใครสงสัยนะก็ติดต่อช่องทาง ไอ จี B A N K นะครับ underscore T H A R N U T ได้เลยนะครับ ผมตอบทุกข้อความตอบทุกคำถามนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ